มาทุกคนวันนี้เราออกมานอกสถานที่อีกแล้วนะ พี่แม็กอยู่ที่งานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของ ASUS แล้วก็ ROG นะครับ ซึ่งแน่นอนก่อนหน้านี้เคยทำคลิปไปคลิปหนึ่งแล้ว ไม่รู้ว่าน้องๆจะจำกันได้หรือเปล่า วันนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการกันแล้วนะครับสำหรับสินค้าใหม่จาก ASUS ก็จะเปิดตัวด้วยกันทั้งหมด2 segment นะครับ ก็คือสายทำงานกับสายเกม เดี๋ยวนี้เพชรจะพาทุกคนมาดูคร่าวๆว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ของ ASUS มีเปิดตัวอะไรบ้างไป เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเค ก่อนอื่นเรามาเริ่มต้นกันที่สายที่พี่แม็กชอบกันก่อนกันแล้วกันครับ คือสายอะไร สายไหม ไม่ใช่สายเกมมาแนวหวานด้วย
สายเล่นเกม
วันนี้ก็มีเปิดตัวตัวนี้นะ ASUS TUF Gaming ครับ สเปคก็ถือว่าจัดเต็มมากๆสำหรับในตัวนี้ เดี๋ยวจะไล่สเปคให้ฟังก่อน ขออนุญาตดูโพยนะ เพราะว่าจำไม่ได้จริงๆ เพราะว่าโหสเปคมันเยอะนะ คือใครจำได้นี่คือแบบโหดจัดๆ ตัว ASUS TUF Gaming เนี่ยแน่นอนเป็นแล็ปท็อปสายเกม ราคาเริ่มต้นที่เรียกได้ว่ารอบนี้เนี่ยทาง ASUS เนี่ยก็ยังคงให้แบบจัดหนักจัดเต็มอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัสดุที่ยังแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เรื่องของประสิทธิภาพในรุ่นนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆ เพราะว่ามาพร้อมกับตัว Ryzen 7000 ซีรีส์ตัวใหม่นะฮะแล้วก็มีการอัปเกรดในเรื่องของหน้าจอเรื่องของระบบระบายความร้อนแบบใหม่นะครับ อย่างตัวที่พี่แม็กจับอยู่ตัวนี้ราคาเริ่มต้นตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 42,990 บาท สิ่งที่น้องๆจะได้หลักๆ เลยก็คือตัว Ryzen 7 7735 HX นะครับ แล้วก็ได้ตัวการ์ดจอ Radeon RX 76005 8 GB นะครับ ตัวนี้ได้ RAM 16 GB แล้วก็มาพร้อมกับตัว SSD นะครับ เป็นแบบ PCIe 4.0 512 GB ด้วยนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าตัวเครื่องสวยมาก สวยไหมเพื่อน
สวยสวยสวย
ดูให้ดูดีไซน์เครื่องคือแบบ โอ้โห เวอร์วังอลังการ เจ็บมือ
<laughs> เจ็บดิ
วัสดุดีมากนะ แข็งแรงทนทานดุดันไม่เกรงใจใคร แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ที่ให้มาก็จะเป็นแบบ full size เลย มีตัว number pad มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีไฟ backlight มาให้ ซึ่งแน่นอนตามแบบสไตล์ของ TUF Gaming ก็จะเป็นไฟสีขาวๆไม่ได้แบบเป็นไฟ RGB เหมือนกับรุ่นพี่เขา การระบายความร้อนตัวนี้จากที่ดูนะ มีช่องระบายความร้อนมาให้แบบจัดเต็มเลย 4 ช่อง นี่หนึ่ง นี่หนึ่งแล้วก็
ข้างหลังอีกสอง
ข้างหลังอีก2โอ้จัดหนักจัดเต็มมากๆ ถัดมาดำเนินกันต่อกับอีกหนึ่งตัวที่เรียกได้ว่าหล่อเท่เรทท่อสุดๆนะครับ อย่าง ROG Zephyrus นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Duo 16 ตัวนี้ก็ยังคงมาพร้อมกับดีไซน์ที่หล่อเท่ smart ปราดเปรียวเหมือนเดิม โอ้โหดีไซน์คือแบบดีจะจัดดูดิ
มีสองจอเหมือนเดิมนะ อืม
เห็นไหมแล้วก็ตัวนี้จะมีหน้าจอที่ 2 มาให้ด้วยนะครับ เหมาะกับคนที่จะเป็นสายเกมก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่แบบทำงานพวก creator ก็ได้นะครับ จะใช้พวก Photoshop จะใช้พวก Adobe Premiere ก็ได้ สามารถตั้งทางลัดต่างๆ สามารถทำโปรแกรมต่างๆ ผ่านตัวหน้าจอที่ 2 ได้เลย ซึ่งก็ยังคงหล่อเหมือนเดิม แล้วก็มาพร้อมกับไฟ RGB ที่เท่ๆเหมือนเดิม ที่แม็กจับอยู่จะเป็นตัว Ryzen นะฮะ แล้วก็ได้ตัวการ์ดจอ RTX แล้วก็บางรุ่นรู้สึกว่าจะมีการพัฒนาในเรื่องของการระบายความร้อนให้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยกว่าในรุ่นก่อนๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังตอนที่ได้เครื่องก็แล้วกันนะครับ แต่ก็ดูแบบว่าโอเคนะ ใช้ได้เลยตัวนี้ แข็งแรงทนทาน เจ็บมือเหมือนเดิม สเปคเวอร์วังอลังการมาก ๆ ดู นี่ Ryzen 9 7945 HX นะครับ แล้วก็ได้ตัว NVIDIA GeForce 4090 16 GB DDR6 โอ้โห จะโหดไปไหนเนี่ย
ดูราคาก่อน
ดูราคาของเขา159,990 บาท แล้วก็ตัวนี้ได้หน้าจอ 16 นิ้วนะครับ 240 เฮิร์ตซ์ด้วย แล้วก็ DCI P3 100% sRGB 100%มันธรรมดาไปแล้ว
อืม
ต้องเป็น DCI P3 และในปีนี้ก็เรียกได้ว่าจัดให้แบบเต็มคาราเบลเลย
เดี๋ยวสี่สาม
ตัวถัดไปนะครับ เราก็ยังอยู่ในซีรีส์ของตัว Zephyrus เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าในรุ่นนี้เป็น M16 นะฮะ ไม่ใช่ชื่อปืนนะ ตัวนี้คือแล็ปท็อปนะ เป็นไง มุก 2 บาท 10 บาทก็เอานะคนคนนี้ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะ เดี๋ยวเริ่มต้นที่สเปคกันก่อนก็แล้วกัน ตัวที่เขามาโชว์จะเป็นตัว Intel Core i73 นะครับ ได้ i9 รหัส 13900H โอ้โห แรงมาก แล้วก็ได้การ์ดจอตัวนี้เป็น RTX 4070 RAM 32 กิก แล้วก็ได้ SSD 1 เทอย่างโหดนะฮะ หน้าจอ 16 นิ้วนะครับ แล้วก็ราคาเปิดอยู่ที่ 89,990 บาท ตัวนี้ดีไซน์อาจจะไม่ได้แบบ gaming จ๋าๆแต่จุดเด่นของเขาก็คือ เขามาพร้อมกับตัว Anime Matrix นะครับ ซึ่งเขาเคลมไปว่าเป็นรุ่นแรกของโลก
ไม่มีใครทำ
ไม่มีใครทำ ก็คิดว่าน่าจะไม่มีใครทำในอนาคต <laughs> ส่วนตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ก็จะเป็นคีย์บอร์ดแบบมันไม่มี number pad มาให้ แต่ความเจ๋งของเขาก็คือตัวนี้ขอบจอที่ให้มาเนี่ยคือแบบบางจัดๆ
บาง
หน้าจอ 16 นิ้ว <laughs> ขอบจอบางมากเคร
เป็นเครื่องเกมที่บางมากืเลยนะ
่องเกม เออใช่เป็นเครื่องเกมที่บางมากนะครับ แล้วก็พอร์ตการใช้งานต่างๆ จากที่แม็กดูเนี่ยก็จัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบบระบายความร้อนป่ะ รู้สึกว่า
ตัวนี้มีพัดลมสามตัวนะถ้าจำไม่ผิด
ตัวนี้จะเป็นพัดลม 3 ตัวด้วยนะฮะเนี่ยเห็นไหมนี่ดูดเข้าไปปุ๊บ ออกตรงนี้ปุ๊บ ออกข้างหลังมี heat sink heat pipe จัดเต็มคาราเบลเลยนะครับ ราคา 89,990 บาท ใครอยากจะได้โน้ตบุ๊กที่มาพร้อมกับตัว Matrix Anime หรือว่า Anime Matrix เนี่ยก็สามารถมาซื้อได้สำหรับในรุ่นนี้นะครับ โอ้โห แล้วก็ไฮไลท์ตัวถัดมาครับสำหรับตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างจัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะครับ นี่ให้ทุกคนดูนะฮะ นี่คือ ROG Strix Scar 18 นะครับ นี่ CPU ที่เขาให้มาตัวที่โชว์อยู่เนี่ยก็จะเป็นตัว i9 73 13980HX นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยได้การ์ดจอตัว RTX 4090 ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ตัว RAM 32 GB แล้วก็มีตัว SSD มาให้ 1 เท หน้าจอ 18 นิ้ว DCI P3 100%เปิดราคาอยู่ที่
เออ
139,990 บาทนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่สวยเลยนะ สวยจัดจัดโอ้โห ดู
โอ้หล่อมากเลยอะ
โอ้โห ไฟ RGB แบบเบิ่มๆอะครับน้อง
GB รอบข้างหน้ามีรอบตัวเครื่อง
ๆ นี่
นี่ไงจริงๆด้วย
นี่เห็นไหม
โอ้โห
มีไฟ RGB แบบเบิ่มๆอะครับ น้องๆ แล้วดูคีย์บอร์ด
มีตัด
คีย์บอร์ดที่เขาให้มา เห็นไหม
ก็ RGB นะ
คีย์บอร์ดแบบ full size ด้วยตัวนี้นะครับ มีตัว number pad มาให้ แล้วก็ตัวนี้ให้พัดลมมาทั้งหมด 3 ตัวด้วยนะครับ ปล่อยออกข้างหลัง ดูช่องระบายความร้อน
ทั้งแถวเลยนะเนี่ย
ทั้งแถวเลย
มันคือทั้งแถวนะ
แล้วก็จะมีข้างๆจะมีข้างๆมาให้นะครับ ทุกรุ่นรู้สึกว่าจะรองรับ Thunderbolt 4 นี่คือตัวที่น่าสนใจของ segment ที่เป็น gaming นะครับ เดี๋ยวต่อไปพาไปดูตัวที่เป็นสายทำงานกันบ้าง มา และตัวแรกที่พามาดูนะครับ ตัวนี้เราอยู่กับตัวโน้ตบุ๊กหรือว่าแล็ปท็อปที่เป็นสายทำงาน แน่นอนครับ ปีนี้ ASUS ก็บอกว่าแล็ปท็อปที่เป็นแนวแบบ Content Creator เนี่ยกำลังมาแรง ก็ตัวแรกที่พามาดูที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือตัวนี้ ASUS ZenBook Pro 14 Duo OLED นะครับ ตัวนี้ความน่าสนใจของเขาเดี๋ยวพามาดูสเปคก่อน ก่อนที่เราจะไปดูตัวเครื่องนะครับ ก็จะได้ตัว CPU Intel Core i9 นะครับ รหัส 13900H นะครับ แล้วก็ได้ตัว RTX 4060 คือไม่ได้แค่สายทำงานนะ เล่นเกมก็ได้แต่ตัวนี้คือแบบจบ
อืมเอาจริงๆ
ๆ เลย แล้วก็ได้แรม
ใช่
32 GB DDR5 แล้วก็มี SSD นะครับ เป็นแบบ PCIe 4.0 มาให้1 TB หน้าจอ ไปดูหน้าจอ หน้าจอ 14 นิ้ว 2.8K OLED
โอเลด
แล้วดูค่าสีจอ DCI P3 100%ก็จะมีตัวหน้าจอที่
ดีซ้ำ
2 มาให้นะครับนะก็เอาง่ายๆ คือข้างบนเนี่ยหน้าจอ 14.5 ข้างล่างคือหน้าจอ 12.7 ก็แล้วกันนะครับ ทั้ง 2 รุ่นให้หน้าจอความละเอียดมาแบบสูงเลยนะ จัดหนักจัดเต็มมากๆ ที่สำคัญคือตัวเครื่องบางและเบามาก ซื้อโน้ตบุ๊กในปี 2023 นอกจากสเปคต้องแรงเนี่ย ตัวเครื่องถ้าเป็นสาย content creator อันดับแรกเลยก็คือต้องบางและเบาพกไปไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าคนที่เป็นสาย content creator เนี่ยมันมีความอินดี้ในตัว เวลาที่เขาทำงานกลางวันเราจะไม่ค่อยทำ
อืมเราชอบกลางคืน
เราจะหอบไปทำงานที่ข้างนอกที่เป็นกลางคืนนะฮะ ก็จะได้ดีไซน์ที่หล่อเท่เรทท่อแบบนี้บางและเบามากนะครับ
โอน
เห็นไหม บางเบามาก ไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสหรือเปล่านะเพราะมืดเหลือเกิน
มันดำมาก
มันดำแบบดำแบบมืดๆอ่ะ
เดี๋ยว โอเค <chuckles> ตรงนี้
เห็นไหม เห็นไหมมันดำแบบดำแบบมืดๆอ่ะนะครับ
เออ
แล้วก็ตัวนี้ช่องระบายความร้อนเนี่ย จะอยู่ข้างๆนะปล่อยออกหนึ่งตัวทางด้านซ้าย แล้วก็ ด้านหลัง แต่ว่าตัวนี้สิ่งที่เขาปรับเปลี่ยนเลยก็คือ ถ้าจำไม่ผิดนะก็คือพอร์ตการใช้งานเนี่ย มีการย้ายมาอยู่ทางข้างหลัง
อืม
เห็นไหมอยู่ข้างหลังตัวเครื่องนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวเครื่องเนี่ยมันดู เขาเรียกว่าอะไรนะ ลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับในตัวนี้ แล้วก็การกางจอตัวนี้เนี่ยกางจอได้ค่อนข้างกว้างนะ แต่อาจจะไม่ได้ 180 องศา ดูจากที่กางเนี่ยก็ประมาณ 170 160 ประมาณนี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วกับการที่เราจะเอาไปใช้งานข้างนอก
อืม
เวลาที่น้องๆแบบอยู่ข้างนอกใช่ไหมนั่งทำงานอย่างเงี้ยอยากจะใช้งานแบบเนี้ยก็สามารถทำได้เลย สิ่งที่ต้องขอชมเลยก็คือ หน้าจอโคตรสวยเลย
สวยมาก
หน้าจอสวยมากนะครับตัวคีย์บอร์ดก็ตามสไตล์ของซีรีส์นี้ก็แล้วก็จะมีตัว
อืม
number pad ซ่อนไว้อยู่ตรงนี้
อื
นะครับ เราก็สามารถเปิดใช้งาน Thumb Pad ได้
ไม่มี RGB นะคีย์บอร์ด มีแต่ขาวๆ
ไม่มี มีขาวๆมีแต่ตัว backlight
ตัว gaming ตัวเกม
ก็อย่างที่เขาบอกอะนะ segment ของการทำงานก็คือจะไม่ได้แบบดูแบบ gaming แบบจ๋าๆเกินไปก็คือแบบจะต้องเป็นแบบว่าทำงานมากกว่า แล้วก็ถัดมาตัวต่อไปที่พี่แม็กจะพาทุกคนมาดูนะครับ เรามาอยู่กับตัวเล็กสุดของ ซีรีส์นี้นะครับ ก็คือตัว Asus VivoBook Pro 16 OLED ซึ่งพี่แม็กเคยทำรีวิวรุ่นก่อนหน้านี้ไปแล้ว ในรุ่นนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของประสิทธิภาพที่จัดเต็มมากกว่าเดิม แล้วก็สิ่งที่น้องๆจะได้กว่าในรุ่นก่อนก็คือมีการปรับในเรื่องของแบตเตอรี่ให้ทำงานได้แบบว่ายาวนานกว่าในรุ่นก่อน ซึ่งถ้าเราจะพูดถึงดีไซน์มองเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกับรุ่นก่อนสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเขาไปอัดสเปคให้ข้างในมันแบบจัดเต็มมากกว่าเดิม แล้วก็ในรุ่นนี้ถ้าถามว่าเปิดตัวเปิดราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เปิดราคาที่ 69,990 บาท สิ่งที่น้องๆจะได้ซึ่งปรับเปลี่ยนจากในรุ่นก่อนก็คือได้ตัว Intel Gen 13 i9 13900H นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ RAM 16 GB แล้วก็ได้ตัว SSD PCIe Gen 4 นะครับ1 TB หน้าจอ 16 นิ้วนะครับ ความละเอียด 3.2K แบบ OLED เขาจะเคลมค่าตัว DCI P3 เป็น 100%หมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะได้จอเป็นแบบ 120 Hz ด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือรุ่นนี้ที่แม็กชอบก็คือเขามาพร้อมกับระบบเสียงที่มีการ co กับทาง Harman Kardon ด้วย
ก็จริงๆทุกรุ่นเลยนะ แทบจะทุกรุ่นเลยเนี้ยเป็น
ได้เลยทุกรุ่นใช่
Harman Kardon หมดเลย
จริงๆ เนี่ยต้องบอกว่าทาง ASUS หรือว่า ROG เนี่ยเขาจะเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างใส่ใจกับ การที่แบบเป็น entertain อะรุ่นไหนที่เขาออกมาเนี่ย มันจะได้ลำโพงที่เป็นระบบ Dolby Atmos ไม่งั้นก็ใส่ลำโพงมาจัดเต็ม หรือว่าจะเป็นแบบระบบเสียงที่มีการ co กับค่ายชื่อดังอย่าง Harman เนี่ย เราจะเห็นได้ว่าเขาค่อนข้างใส่ใจกว่าในแบรนด์อื่นๆนะ กับในราคาเท่าๆกัน ซึ่งพี่แม็กคิดว่ามันเป็นจุดเด่นที่ ASUS หรือว่า ROG ทำออกมาได้ดี ซึ่งในรุ่นนี้ก็ยังคงจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ เหมาะกับสาย content creator มาก ๆ และถัดมาครับ ตัวที่เป็นไฮไลท์ครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเต็มคาราเบลจริงๆสำหรับสาย content creator หนึ่งเลยก็คือ มีปากกามาให้แน่ซึ่งหลาย ๆ คนคงจะสงสัยว่าตอนนี้มันใช้งานปากกาจังใดแมันบ่ <laughs> ภาษาบ้านเราก็มาว่ะจังหวะนี้ คือตัวปากกาตัวนี้เนี่ยเขาจะมีแถมมาให้ในกล่องนะครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้อยู่ที่ ข้างหน้าของน้องๆเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัว Asus Pro Art Studio Book 16 OLED นะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่ทราบกันดีเหมือนทุกๆรุ่นก็ได้ CPU ที่เป็น Gen 13 นะครับ แล้วก็ได้ตัวการ์ดจอที่เป็น RTX 4070 มันไม่ใช่แค่ทำงานนั่นแหละ
มันเล่นเกมได้
มันเกมก็ได้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยที่น้องๆเห็นเนี่ยก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ 16 นิ้วนะ ความละเอียดอยู่ที่ 3.2K เป็นแบบ OLED นะครับ อัตราส่วน 16:10 แล้วก็ได้ตัว refresh จอ 120 Hz กับตัวค่า DCI P3 100%ด้วยนะครับ นี่ให้น้องๆดูก่อน ดูความหล่อเท่เลทท่อของมัน
นี่มีปุ่มนี้ด้วยนะ
โอ้โห นี่
ไฮไลท์ไฮไลท์
Asus Dial นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับแต่งการใช้งานเห็นไหม
มันทำได้หลายอย่างด้วยอันเนี้ย
ถ้าเราแบบขยี้มันมันก็ทำได้หลายอย่าง
เออ
<laughs> ขยี้มัน
เราต้องลง Premiere Pro ก่อนนะอย่างนั้นเออ
นะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ก็จะตอบโจทย์สำหรับคนที่เป็น content creator แบบปรับทรงปรับสีขี้เกียจแบบ ทำนู่นทำนี่ก็สามารถที่จะมาขยี้มันได้
เห็นเขาบอกว่าตัวนี้มันเป็นตัวแบบจริงจังอะแบบมามืออาชีพอะไร
ใช่ ตัวคีย์บอร์ดให้มาตัวนี้ก็จะเป็นแบบ full size มี number pad มาให้นะครับ แต่ว่าตัวคีย์บอร์ดจะเป็นไฟ backlight สีขาวมาให้ แล้วก็ลำโพงให้มาเป็น Harman Kardon Harman Kardon เลยนะฮะ นี่เสียงบอกเลยว่าจัดเต็มเพราะว่าที่ออฟฟิศของเรามีหน้าจอที่เป็น ASUS แล้วก็มาพร้อมกับเสียง Harman Kardon นะฮะ คือแบบที่สุดแล้ว แล้วก็ตัวนี้นะครับ รู้สึกว่าจะมีการดีไซน์บานพับแบบใหม่ด้วย กางได้ 180 องศา
อืม
เนี่ย
สวยนะเขาแบบเนี้ย
สวยไหม นี่เห็นไหม
เขาแบบนี้มันสวยดีอะ
เออมาดูแบบพรีเมียมมาดูแบบแล้วก็ช่องระบายความร้อน
อืม
โอ้โห จัดเต็มเลยนะ 4 ช่อง แล้วก็มี port อันนี้ด้วย port พวก HDMI อยู่ข้างหลัง วัสดุ ดีจะจัด แต่แอบขัดใจนะ เวลารีวิว ROG กับรีวิว ASUS เนี่ยจะบอกทุกคลิปเลยก็คือ ติดรอยมือง่ายจัดจัด <laughs> คือแบบจะทำให้มันสวยมันแบบยากมากนะทุกคนแบบรีวิวแล้วแบบไม่ติดรอยนิ้วมือเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับ
อืม
แต่เรื่องของความพรีเมียมต้องยอมรับเขาจริงๆนะ แล้วก็ สิ่งที่พี่แม็กพูดไปข้างต้นของรุ่นนี้นะครับปากกาหลายๆคนคงสงสัยเฮ้ยพี่แม็กปากกาใช้งานตรงไหนเนี่ยเขาบอกว่าปากกาเนี่ยมันสามารถใช้งานตรง touchpad ได้
อืม
เพราะว่าตรง touchpad เนี่ยเขามีการออกแบบให้มีขนาดอัตราส่วนอยู่ที่ 16 ต่อ 10 นะครับ
ให้มันเท่ากับจอ
ให้มันเท่ากับจอ เวลาที่เราอยากจะแบบใช้งานปากกาเนี่ยมันจะให้feeling ที่แบบเหมือนกับเรากำลังเขียนบนหน้าจอ อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปตัวปากกามีแถม นี่ก็คือตัว Asus ProArt Studio Book 16 OLED นะครับ ก็เป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกัน และอีกหนึ่งมุมครับที่น่าสนใจจัดๆเลย นี่ พี่แม็กอยากพาทุกคนมาดูมุมนี้เลยฮะ Asus Creator Solution นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น พวกเฟอร์นิเจอร์จากทาง IKEA ที่มีการแบบว่า co กับทาง ASUS นะครับ ก็จะมีพวกเก้าอี้โคมไฟพวกโต๊ะอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็เป็นแบบสไตล์ของแบบสายทำงาน creator นะฮะ แน่นอนเวลาที่เราแบบว่ามีโต๊ะสวยๆ มีเก้าอี้นุ่มๆเนี่ย มันก็จะทำให้เราแบบคิดงานสร้างสรรค์ได้แบบว่าเยอะขึ้นใช่ไหมยิ่งแบบเราที่เป็นแบบสาย content creator เราต้องอยู่กับพวกหน้าจอพวก เก้าอี้บ่อยๆเนี่ย การที่เรามีเก้าอี้ดีๆ นุ่มๆ แบบนี้เนี่ย มันจะทำให้เราแบบว่าทำงานได้แบบเต็มคาราเบลมากยิ่งขึ้นนะฮะ นี่ต้องบอกเลยว่าสวยจะจัด
สวยนะ
เห็นไหมพอเขามาจัดเป็นแบบ display ให้เราดูเนี่ย พอมีหน้าจอ พอมีพวกแล็ปท็อปของเขาเห็นไหมมันทำให้แบบว่ามันน่าทำงานนะ
น่าทำงานจริง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่แม็กรู้สึกชอบที่สุดในโต๊ะนี้ก็คือเลโก้ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ใครที่อยากจะได้เฟอร์นิเจอร์ใหม่ แล้วก็เป็นสาย content creator นะครับ อยากจะได้เก้าอี้ที่ดูแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ luxury ปะ เรียบเรียบ
เรียบเรียบ
เรียบเรียบดูแบบ
มินิมอลวะ
minimal minimal หน่อยอะไรเงี้ย ก็ลองไปดูได้ที่อีเกียนะครับผมประมาณนี้นะ โอเค เมื่อกี้พาไปดู ตัวอีเกียที่เป็น content creator นะใช้มุมทำงานไปแล้วต่อมาเรามาพูดถึงมุมที่เราชอบที่สุดแล้วนะครับ
มุม มุมทำงาน มุมทำงานมุมทำงานเออ
ก็คือสายเกม หรือว่ามุมที่สายเกมจะต้องแบบมีจริง
อืม
ๆ นะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเราพูดถึงเฟอร์นิเจอร์ของทาง ASUS เนี่ยก็แน่นอนหลายคนที่ตามข่าว ASUS เนี่ยเขาจะรู้ว่า ASUS มีการไปจับมือกับเขาเรียกว่าอะไรนะ ร้านหรือว่าห้างขายเฟอร์นิเจอร์ชื่อดังอย่างอีเกียนะครับก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับเขาก็จะมีพวกโต๊ะพวกนู่นพวกนี่นะ มาวางจำหน่ายนะครับโต๊ะตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับเลื่อนความทรงความสูงได้เหมาะนะเล่นเกมหัวร้อนอยากจะยืนอย่างเงี้ยอยากจะทุบโต๊ะก็ปรับความทรงความสูงได้เลยนะครับแล้วก็จะมีพวกตู้บานกระจก
อืม
มีพวกที่วงที่วางตามแบบสไตล์ของ gaming ก็จะเป็นโทนที่เป็นสีดำๆเนาะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแบบเราเป็นสายเกมมันต้องชอบ
เข้มเข้มดุดุ
mood and tone ที่เป็นสีดำนะบอสสงสัยไหม
มันเข้มมันดุมันดูดุมันดูแบบ
ล่ะ ถ้าเราเล่นแบบห้องที่เป็นสีขาวคือมันเล่นไม่ออกนะเว้ย
ไม่ได้มันไม่หล่อมันไม่หล่อมันต้องสีดำ
<laughs> เออแล้วดูเราคิดดูคือแบบพอมันเข้าแบบ mood and tone ที่เป็นสีดำเนี่ยคีย์บอร์ดดำใช่ไหมหูฟังดำเมาส์ดำหน้าจอดำเครื่องดำแล้วมีไฟ
เมาส์ดำ
RGB อ่ะมันเป็นอะไรที่แบบโคตรที่สุดเลย
ฟินฟิน
finale จัดๆแล้วดูตัวแผ่นรองเมาส์เขาดิเอากลับได้ไหม
<chuckles> <laughs>
นี่แล้วอยากจะเอากลับที่สุดนะเผื่อว่า ASUS ประเทศไทยมาดูนะฮะ
เออ
นี่ <laughs> เนี่ยเห็นไหม
เออ
เห็นไหม
อันนี้เป็นของแบบ ROG เลยนะเนี่ย
เออตัวนี้เป็นของแบบ ROG เลยนะฮะอยากได้จะจัดนะครับยังไงส่งไปให้รีวิวได้นะฮะถ้ารุ่นใหม่มานะฮะคือเท่มากนะ
<chuckles> เท่เท่เท่
ช่วงนี้อะไรนะเก้าอี้บริษัทเราแบบ
กำลังขาดแคลน <chuckles>
ขาดแคลนมากนะฮะตอนนี้ใช้อยู่ขาดหมดแล้วนะฮะถ้าเป็นภาษาบ้านแม็กก็คือหมุนอุยปุ้ยไปแล้วนะฮะก็อ่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่ค่อนข้างน่าสนใจนะใครที่ไปอีเกียอยากแต่งห้องเนาะอยากจะได้แบบ
<chuckles> <chuckles>
mood and tone ที่เป็น gaming หรือว่าจะเป็นสาย creator ก็สามารถไปดูที่มุมของ ASUS ที่มีการจับมือร่วมกันกับอีเกียได้เลยนะครับและทั้งหมดนี้นี่คือ product ทั้งหมดของ ASUS นะฮะที่เปิดตัวล่าสุดในปีนี้ในช่วงต้นปีนี้นะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆน่าจะแทบทั้งหมดแล้วที่เราเอามาให้ดูนะครับแต่จริงๆก็มีหลายรุ่นนะเปิดประมาณ10 รุ่นได้ในปีนี้ก็ถือว่า ASUS เนี่ยเล่นใหญ่เหมือนกันเมื่อเทียบกับแบรนด์คู่แข่งนะครับก็อย่างที่เราบอกไปนะครับเปิดตัวด้วยกันทั้งหมด2 segment ก็คือสายทำงานแล้วก็สายเกม CPU ที่ให้มาทุกรุ่นมาพร้อมกับ CPU ที่จัดเต็มแล้วก็ใหม่ล่าสุดอย่าง Intel 73 แล้วก็ตัว AMD Ryzen 7000 Series นะครับน้องๆก็สามารถไปเลือกซื้อได้ว่าชอบฝั่ง Intel หรือเปล่า หรือว่าชอบฝั่ง AMD ก็สามารถไปเลือกซื้อกันได้เลยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปดูที่เว็บไซต์ของ ASUS แล้วก็ ROG ก็ได้หรือว่าแฟนเพจของเขาก็ได้นะครับเดี๋ยวเขาจะขึ้นราคาอยากได้รุ่นไหนก็สามารถไปตามสามารถไปจัดกันได้เลยนะครับใครที่เป็นสายทำงานใครที่เป็นสายเกมไม่ควรพลาดจริงๆ ASUS รอบนี้เล่นใหญ่จริงๆนะครับยังไงถ้าใครชอบคลิปก็ฝากกดติดตามกดหัวใจคอมเมนต์พูดคุยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยกันแล้วกันนะครับหวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับพี่แม็กขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ